สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับพบกับอาจารย์หลิวฤทธิ์เช่นเดิมครับกับ KTV หวยฟรี Channel เมื่อวานนี้ครับผลการออกฮานอยออกมาแล้วนะครับหกพฤศจิกายนเมื่อวานนี้ สี่เจ็ดหนึ่งห้าสอง เรามีสูตรที่เด็ดของเราก็คือเด่นบนเข้ามาครับเด่นล่างนี้หลุดเพราะฉะนั้นวันนี้ขอลองแก้เคล็ดดูครับนะ เด่นล่างเมื่อวานนี้หลุด ได้แค่หนึ่งดาวเพราะฉะนั้นวันนี้ลองดูซิว่าสูตรเด่นบนจะดีจริงหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นสี่ดาวเมื่อวานนี้เข้ามาเห็นชัดไหมครับ ขยับนิดนึงพอดีหมด หน้ากระดาษพอดีนะครับ วันนี้วันที่เจ็ดนะ เมื่อวานวันที่หกวันอาทิตย์ เด่นบนเราคำนวณได้เลขหนึ่งเลขแปดเลขเก้านะครับออกสี่เจ็ดหนึ่งจะเห็นว่าเลขหนึ่งครับเข้าในตำแหน่งหน่วยบน สามดาววันนี้ก็จะเป็นสี่ดาวเพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตเอาสูตรเดียวเลย สูตรเด่นบนเป็นหลักสูตรเดียว นะครับเอาเป็นเลขเด่นฮานอยไปเลย สี่ดาวสิบสี่งวดสูตรนี้ลองดู ลุ้นให้ได้ห้าดาวพรุ่งนี้นะครับเด่นบน วันนี้วันที่เจ็ดครับวันจันทร์ครับเจ็ดพฤศจิกายน หกห้า เมื่อวานนี้คำนวณยังไงนะครับ ใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วยบวกศูนย์บวกเจ็ดบวกหนึ่งคงที่ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดบวกศูนย์ก็สิบเอ็ดตัวเดิมเอาเลขหนึ่งครับหลักหน่วยของผลลัพธ์ หนึ่งบวกเจ็ดได้เลขแปด แปดบวกหนึ่งได้เลขเก้า เลขหนึ่งเลขแปดเลขเก้าออกสี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเข้าตำแหน่งหน่วยบนสามดาวเป็นสี่ดาวสิบสามงวดเป็นสิบสี่งวดวันนี้สูตรเด่นบนเราเป็นหลักเลยครับสูตรเดียวเลยเจ็ดพฤศจิกายน นะครับหลักร้อยบวกหลักหน่วยแล้วไปบวกศูนย์บวกเจ็ดบวกหนึ่งคงที่ เดี๋ยวค่อยคำนวณกันแป๊บหนึ่งครับดูสถิติเลยว่าสูตรนี้สวยงามแค่ไหน นี่นะครับหลักร้อยบวกหลักหน่วยบวกศูนย์บวกเจ็ดบวกหนึ่งเช่นแปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าบวกศูนย์ก็สิบห้าตัวเดิมได้เลขห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองได้เลขสอง สองบวกหนึ่งได้เลขสาม ห้า สอง สามออกศูนย์ แปด ห้า ห้าเข้าหน่วยบน ต่อมาสามเข้าหน่วยร้อยบนสาม สี่ สาม หกเข้าหน่วยบนแปด เจ็ด หก สี่เข้าสิบบนสอง สี่ หก แปดเข้าร้อยบนแปด หนึ่ง เก้านะครับเจ็ดเข้าสิบบนสาม เจ็ด หนึ่ง สี่เข้าร้อยบนสี่ แปด เจ็ดแล้วก็เมื่อวานนี้ครับเลขหนึ่งนะครับเข้าในตำแหน่งหน่วยบนสี่ เจ็ด หนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้คำนวณต่อเนื่องไปเลย หลักร้อยบวกหลักหน่วยครับสี่บวกหนึ่งเป็นห้าครับบวกศูนย์ก็ได้เลขห้าตัวเดิม ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองได้เลขสอง สองบวกหนึ่งได้เลขสาม เลขห้าเลขสองเลขสามครับวันนี้นะครับ เอาตัวนี้เป็นหลักเลยครับเป็นตัวฟันฮานอยตัวเด่นฮานอยทีเด็ดฮานอยห้า สอง สามไปเลยครับ ห้า สอง ห้า สาม ห้า สอง สอง ห้า ห้า สาม สาม ห้า สอง สาม สาม สอง ถ้าจะมีทีเด็ดเพิ่มตัวหนึ่งนะครับตัวรองนะ ขอฝากไว้ตัวหนึ่งคือเลขศูนย์ครับ เลขศูนย์ เลขศูนย์ในคอมพิวเตอร์คำนวณได้ครับเลขศูนย์ ก็จะฝากไปก็เป็นศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์นะครับศูนย์ สาม สาม ศูนย์โอเคนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ